คุณผู้ชมคะนี่เป็นร่องรอยสายรถไฟประวัติศาสตร์นะคะ อยู่ที่ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสถานีท่าขนุน หรือว่ารถไฟสายมรณะนะคะ จุดนี้สร้างขึ้นเสร็จตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยทีเดียวค่ะ แม้จะผ่านมานานกว่า 80 ปีแล้วนะคะ แต่ร่องรอยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นถือว่าสภาพยังคงสมบูรณ์เกือบ 100% ค่ะ
ทางรถไฟนี้เป็นทางรถไฟสายมรณะที่เริ่มต้นมาจากหนองประดุกบ้านโป่งราชบุรีเริ่มต้นมาจากหนองประดุกผ่านมาเรื่อยๆผ่านเส้นทางนี้แล้วก็จะไปต่อพม่าที่เมืองตันบุษยักษ์ประเทศพม่าแล้วก็จากพม่าเขาก็จะต่อไปที่ประเทศอินเดียอันนี้ญี่ปุ่นสร้าง นะสร้างให้คือเขาต้องการสร้างให้เสร็จภายใน1 ปี
ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บูมได้ก็จะดีครับเพราะว่าตัว ทางโครงการของทางวัดท่าขนุนเราเนี่ยมันมีโครงการที่เป็นโครงการท่องเที่ยวอยู่แล้ว แต่ว่าปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ที่มาในบริเวณอำเภอทองผาภูมิเนี่ยจะคิดถึงที่ปีล็อกเป็นหลักก็จะไปเที่ยวแต่ปีล็อกทองผาภูมิจะกลายเป็นทางผ่าน บางทีก็จะอยากให้เขาแวะมาดูบ้างว่าตรงนี้ก็มีของดีมีของที่น่าสนใจมีเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกันครับ